ครับกราบสวัสดีครับผม วันนี้เรามานำเสนอมีด สองเล่ม เป็นมีด เกรด A ดีกว่า เพราะว่าเกรด B เกรด C ยังทำไม่ทัน <laughs> เอาเกรด A ไปก่อนแล้วกันช่วงนี้นะครับ มานำเสนออยู่2เล่มนะครับ เป็นด้ามเขากวาง วัสดุเหล็กเป็นเหล็ก K353 นะครับ เอาชมก่อน นะฮะชมก่อนนะครับ ด้ามเป็นเขากวางซองเป็นหนังควายครับ หนังควายแท้ครับผม
ดิฉันจะไม่พูดเพราะว่าดิฉันดูว่า จะโม้ไปได้สักเท่าไหร่นี่ ตอนนี้เงียบเสียงแป๊บหนึ่งมีเฮลิคอปเตอร์มา
เฮลิคอปเตอร์ที่ไหน
แม่ทันสมัยจริงๆฮอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เครื่องบิน
ก็เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เหรอ
เกษตรเครื่องเกษตรเครื่องบินเกษตร นะครับ
มา
มาเล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นเล่มเล็ก
ค่ะ
ลักษณะของเล็บเล็ด นะฮะ
ไปละมาพูดได้ละ
ไปแล้ว
โหขนาดไปแล้วเสียงยังอยู่เลยนะ
โอเค นี่นะครับสัน
ด้ามประกบนะคะ
เป็นด้าม full tang
ด้ามประกบ
นะฮะ กันเป็นกันเสียบนะครับด้าม full tang แต่เป็นกันเสียบนะครับ กันเป็นสแตนเลส
พูดยังไงเนี่ยด้าม full tang ไปกันเสียบ มันเป็นเทคนิคชนิดหนึ่ง
ด้ามประกบ เป็นกันเสียบเขาเรียกว่ากันเสียบ
ลดเขาเรียกอะไรลดอะไรนะ
นะ
ลดความหนักของด้ามเหรอ
ด้ามก็จะทำ paper ลดน้ำหนักนะฮะ ลดน้ำหนักแล้วก็จะเจาะรูสะพุนเลยแหละเพื่อว่าให้น้ำหนักด้ามมันเบาลงนะครับ
เป็นการลดน้ำหนัก มา
มาเล่มที่หนึ่งความยาว
ขนาด จ้า
อยู่ที่ แล้วจะเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
<laughs> ความยาวอยู่ที่ 3.8 3.8 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 3.8 นิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ 1.2 สันหนาที่ 5 มิล นะครับ ด้ามยาวที่ 4.2 นิ้ว
ท่าน
วัสดุเป็นเกรด
รู้
A นะครับเขากวางเป็นเกรด A นะครับหมุดเป็นสแตนเลสนะฮะ กับทองเหลือง หมุดสแตนเลสกับทองเหลืองนะฮะ ราคาอยู่ที่ 10,500 บาทสำหรับเล่มนี้นะครับ 10,500 บาท
เดี๋ยว
ครับผมเล่มที่หนึ่ง
ขอสต็อปขอพักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ผ่านไป ทำไม มา
มาต่อเลยจ้ะ
ต่อ
แม่
ต่อก็คือ
ต่อก็ต่อสิจ๊ะ ต่อราคาเหรอหรือว่าต่อวิดีโอต่อวิดีโอต่อวิดีโอ
<laughs> ต่อราคาไม่ต่อครับเล่มนี้ต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ครับ
นี่ลดแล้วใช่ไหมคะ
ลดแล้วครับ10,000 กับ 500 บาทนี่ลดนะ
ปกติ 12,500นะคะ
ปกติ 12,500เล่มนี้นะหมื่นอยู่ที่
เอามาเซลล์แล้วนะคะ ค่ะ
12,500เป็นเล็บเหล็กนะฮะ ไปเช็คดูราคาหลังๆได้นะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อน 12,500 ถึง 15,000 นะครับ
คือเราก็จัดนาทีทองไปเป็นเดือนพฤศจิกาค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเป็นเกรดพรีเมียม
สำหรับเล่มนี้ พร้อมหนังควายแท้ครับ
เรื่องของเรื่องคือเราทำส่งนอกค่ะ แล้วคราวนี้มันส่งไม่ได้
นอกเดี๋ยวนี้เขาส่งยากแล้วครับ
เพราะมันเป็นเขาเนาะ
มันเป็นวัสดุเป็นเขา
ตีคืนมา เราก็เลยเอามาลด
กวาง มาเล่มต่อไป
ค่ะ เล่มที่สองค่ะ โชว์ก่อนนะคะ
อ๋อไม่ได้โชว์ซอง นะครับ
หนังควายนะคะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ใช้เมื่อไหร่
มาครับเล่มที่สองนะครับ
ค่ะ
อันนี้วัสดุเกรด A เลยนะครับวัสดุคือเหล็ก K353 นะฮะ
ค่ะ
กาดสแตนเลส
อันนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 นะคะ ลดแล้ว
ยกขึ้นหน่อยสิครับมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหมโอเคนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ใบยาวอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับเล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ 6.1 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้ว สันหนาที่ 4 มิลนะครับเล่มนี้สันหนาที่ 4 มิล ด้ามยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว นะครับ เล่มนี้สวยมากนะครับมาละ เขาเห็นไหมฮะ
ตกลงจะขายมีดหรือจะขายเขาคะเนี่ยเอาเหรอ
ขายด้าม มันสวย
เอา
สวยมาก
เอา
ปรับแบบ ชนิดที่ว่าแบบว่าเท่ากันเป๊ะๆเลยหายากมากเป็นคัดเกรดนะฮะเล่มนี้คัดเกรดมากเลย
คัดเกรดนะคะ คัดเกรด ค่ะ เอาเขาอันนู้นไปทิ้งไป เอาเขานี่มาใส่ตรงนี้แอบนะคะ
โน่ส่องกระจกได้เลยนะครับเล่มนี้
ราคาก็พิเศษค่ะ ปกติ 15,500 นะคะ
ปกติเล่มนี้จะอยู่15,500 บาทนะครับผม
ค่ะเอาดิฉันจัดให้ 13,500 บาท
วันนี้เอาไป
ค่ะ
13,500เหรอ
ค่ะ ลดให้ 2,000 ค่ะ
โอ้ลดนึกว่าสักหมื่น
ก็อันนั้นก็ 12,500 ก็ยังเหลือ 10,000 กับ 500อ่ะ ลดไป 2,000 เหมือนกันไง
อ๋อโอเคลดเท่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่น้อยหน้ากัน เป็น
13,500 บาท
ค่ะ
นะครับผม
เป็นนาทีทอง2เล่ม
สองเล่ม
ของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กดแล้วอย่าลืมกดติดตามและอย่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
เอาให้ไหมครับเป็นคนพูดดีกว่า
<laughs> มาหมดละ
พร้อมกับซองนะครับซองเป็นซองแขวนนะฮะซองแขวนหนังควาย
หนังควายนะคะ <laughs>
ควาย
ค่ะ
หนังควายแท
หนังควาย้ค่ะ
ครับ
อยู่2ตัวแถวนี้แหละควายค่ะ
แหมควายสองตัวเนี่ย
<laughs> ตัวผู้กับตัวเมียนะคะ
ควายอยู่สองตัวเนี่ย
<laughs> โอเค
นะครับ ครับพี่ครับผมสำหรับเรื่องสำหรับ EP นี้ผมหมดละสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากสองเล่มนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกด
โอเค
ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆครับจะขึ้นเบอร์โทรให้กดโทรมาก่อนนะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ